บทวิทยุรายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ออกอากาศวันเสาร์ที่ 18 เดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2558 เรื่องวิตามินอีจากสบู่ดำ บทวิทยุโดยวิทยวัฒน์ ยุทธโคสา สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านครับพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ซึ่งออกอากาศเป็นประจำทุกวันเสาร์ทางสถานีวิทยุมก.แห่งนี้ครับรายการนี้ผลิตโดยฝ่ายเผยแพร่งานวิจัยสถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์รายการของเราเป็นรายการที่จะนำเสนอเรื่องราวผลงานวิจัยดีๆของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เพื่อให้คุณผู้ฟังได้นำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันหรือเพื่อเสริมสร้างรายได้กับตนเองโดยมีกระผมวิทยวัฒน์ ยุทธโคสาเป็นผู้ดำเนินรายการครับ ผู้ฟังครับในปัจจุบันนี้นะครับน้ำมันปิโตรเลียมนะครับได้มีราคาที่สูงขึ้น และปริมาณการใช้ของประชากรโลกก็เพิ่มขึ้นไปด้วยครับ ทางนี้นะครับเนื่องมาจากการเพิ่มของประชากรและการขยายตัวทางเศรษฐกิจสูง ด้วยเหตุผลนะครับที่น้ำมันเชื้อเพลิงมีราคาสูงขึ้นเป็นอันดับจึงทำให้นะครับความพยายามหาพลังงานทดแทนน้ำมันมาใช้โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากพลังงานหมุนเวียนที่สามารถหาได้ในท้องถิ่น น้ำมันพืชเป็นพลังงานหมุนเวียนชนิดหนึ่งที่ได้รับความสนใจและจะนำมาใช้เป็นเชื้อเพลิงเพื่อทดแทนน้ำมันครับ ซึ่งพืชที่ใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตน้ำมันนั้นนะครับมีอยู่หลายชนิดด้วยกันอย่างเช่นปาล์มน้ำมันมะพร้าวถั่วเหลืองถั่วลิสงเมล็ดสบู่ดำละหุ่งงาและรำข้าวครับ ซึ่งในต่างประเทศนะครับมีการนำน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันเมล็ดเลฟ น้ำมันทานตะวันและน้ำมันปรุงอาหารที่ใช้แล้วมาทดลองใช้งานในเครื่องยนต์ดีเซลแต่ว่าในงานวิจัยที่กระผมจะนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันในวันนี้นะครับเป็นงานวิจัยที่ไม่ใช่เพียงแต่นำเสนอการใช้ประโยชน์จากน้ำมันที่สกัดเท่านั้นนะครับแต่ยังได้ใช้ประโยชน์จากวิตามินอีที่มีอยู่ในน้ำมันนั้นด้วยครับ ก็ฟังครับซึ่งพืชที่จะนำมาวิจัยในชิ้นงานนี้นะครับนั่นก็คือสบู่ดำนั่นเองครับสบู่ดำนะครับเป็นพืชพลังงานที่ปลูกง่ายซึ่งอยู่ในตระกูลเดียวกับยางพารามันสำปะหลังและละหุ่งเมล็ดนะครับมีสัดส่วนในการให้น้ำมันประมาณ 25-30 ครับเนื่องจากปัจจุบันนะครับน้ำมันดิบในตลาดโลกมีราคาสูงขึ้นและน้ำมันดีเซลนะครับเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดไปและมีแนวโน้มของราคาที่จะสูงขึ้นครับ การใช้น้ำมันจากสบู่ดำเป็นไบโอดีเซลนะครับจึงเป็นพลังงานทางเลือกทดแทนน้ำมันเชื้อเพลิงที่ได้รับความสนใจ เนื่องจากเป็นพลังงานทดแทนที่ได้จากผลผลิตทางการเกษตร หากพื้นที่ปลูกสบู่ดำนะครับขยายได้ตามเป้าหมายสบู่ดำก็จะเป็นพืชเศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งเลยทีเดียวครับ ประโยชน์ของสบู่ดำนะครับนอกจากจะนำมาผลิตเป็นไบโอดีเซลแล้วนะครับ น้ำยางนะครับบริเวณก้านใบยังสามารถนำมาใช้รักษาหูด และโรคปากเปื่อยได้อีกด้วยครับ และส่วนต่างๆของต้นสบู่ดำนะครับที่เป็นส่วนของเปลือกลำต้นใบกากสามารถนำไปผลิตเป็นเยื่อกระดาษไม้อัด และทำเป็นปุ๋ยได้ครับ นอกจากนี้นะครับยังมีการคาดว่าเมล็ดจากสบู่ดำน่าจะ มีสารที่มีคุณสมบัติทางชีวภาพอื่นๆที่สำคัญทางเกษตรกรรมเภสัชกรรมและเครื่องสำอางนะครับอย่างเช่นนะครับสารต้านอนุมูลอิสระหรือสารแอนตี้ออกซิเดนต์ นั่นเองครับ ซึ่งพบตามธรรมชาติในพืชและสัตว์ที่มีบทบาทสำคัญต่อสุขภาพมนุษย์นั่นนะครับนั่นก็คือวิตามินอี และวิตามินอีนี่เองครับที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระสามารถหยุดปฏิกิริยาเปอร์ออกซิเดชัน ให้ผลในการป้องกันไม่ให้เซลล์ถูกทำลายจากอนุมูลอิสระ ช่วยเพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกายได้ด้วยครับซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้เท่ากับเป็นการช่วยชะลอความชราภาพของผิวหนังได้อีกด้วยครับสำหรับตอนนี้นะครับเราพักกันก่อนสักครู่นะครับแล้วพบกันใหม่ในช่วงหน้าครับ กลับมาฟังกันต่อนะครับ พืชที่เรานำมาสกัดน้ำมันนะครับมักจะพบวิตามินอีผสมอยู่ด้วย โดยน้ำมันทานตะวันนะครับจะมีปริมาณโทโคฟิรอลในปริมาณสูงกว่าน้ำมันถั่วลิสงข้าวโพดรำข้าวละหุ่งแต่ต่ำกว่าถั่วเหลืองครับ กระบวนการในการสกัดวิตามินอีโดยทั่วไปนะครับจะใช้ตัวทำละลายซึ่งจะใช้ปริมาณตัวทำละลายที่มากก่อให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมตามมาโดยเฉพาะ ปัญหาของเสียอันตรายจากกระบวนการผลิตเนื่องจากยังไม่มีงานวิจัยและข้อมูลเกี่ยวกับชนิดและปริมาณวิตามินอีในเมล็ดสบู่ดำครับงานวิจัยนี้นะครับจึงต้องการศึกษาวิตามินอีนะครับจากเมล็ดสบู่ดำสายพันธุ์ต่างๆโดยการนำหลักการเทคโนโลยีสะอาดมาประยุกต์ใช้ในกระบวนการสกัดวิตามินอีครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ กระบวนการสกัดและเป็นการลดปริมาณของเสีย แถมยังช่วยลดค่าใช้จ่ายในการบำบัดน้ำเสียนะครับ เพราะใช้ รีเอเจนต์นะครับในการสกัดปริมาณน้อยลงแต่ประสิทธิภาพของกระบวนการผลิตนั้นจะสูงขึ้นซึ่งจะเป็นการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันและเป็นไปตามกฎหมายทางด้านสิ่งแวดล้อมครับ ส่วนผู้ที่ได้รับการศึกษาค้นคว้าและนำประโยชน์ที่ได้จากการสกัดพืชสบู่ดำมาใช้นั้นนะครับนั่นก็คือรองศาสตราจารย์ดร.บงกชรัตน์ ปิติยนต์และคณะนะครับจากภาควิชา วิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ ซึ่งได้ทำการสกัดวิตามินอีจากเมล็ดสบู่ดำสายพันธุ์จากกำแพงแสนสายพันธุ์จากโคราชและสายพันธุ์จากจังหวัดแพร่และยังมีจากจังหวัดชัยนาทอีกด้วย ซึ่งปลูกที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน พบว่าปริมาณวิตามินอีมีแนวโน้มในปริมาณเพิ่มขึ้นทุกช่วงสภาวะของการสกัดโดยภาวะที่เหมาะสมในการสกัดวิตามินอีนะครับนั่นก็คือการใช้คาร์บอนไดออกไซด์ร่วมกับเอทานอลเหนือจุดวิกฤตที่ 30% อุณหภูมิ 60 องศาเซลเซียสความดันนะครับ 6,000 psi สามารถสกัดปริมาณวิตามินอีรวมได้สูงสุดในเมล็ดสบู่ดำสายพันธุ์จากกำแพงแสนครับส่วนลักษณะนะครับทางพฤกษศาสตร์ของสบู่ดำนะครับเรามาดูกันว่านะครับว่าเป็นอย่างไร สบู่ดำนะครับเป็นพืชไม้พุ่มยืนต้นนะครับขนาดกลางสูงประมาณ 2-7 เมตรครับมีอายุไม่น้อยกว่า 20 ปีเช่นเดียวกับยางพาราสบู่แดงปัตตาเวีย มะละกอฝรั่งหนุมานนั่งแท่นโป๊ยเซียนมันสำปะหลัง มะยมนะครับมะขามป้อม ผักหวานบ้านครับ ส่วนลำต้นนะครับมีเปลือกลำต้นที่เรียบครับมีสีเทาน้ำตาลลำต้นเกลี้ยงอวบน้ำ เป็นไม้เนื้ออ่อนครับไม่มีแก่น หักง่ายมีน้ำยางสีขาวใสครับและยังมี สรรพคุณเป็นยาถ่ายได้อีกด้วยครับส่วนในใบนะครับใบจะเป็นรูปไข่ กว้าง หรือค่อนข้างจะกลมครับ จัดเรียงแบบสลับโคนใบเว้าเป็นรูปหัวใจ ปลายใบ แหลมครับ ขอบใบเรียบหรือหยักเว้า 3-5 หยัก สามารถแก้พิษ ตานซางถอนพิษที่ทำให้ตัวร้อนแก้ปากและลิ้นเปื่อยพุพองได้ครับ ส่วนในดอกนะครับก็จะประกอบด้วยดอกตัวผู้และดอกตัวเมียอยู่ในช่อดอกเดียวกัน ดอกทั้งสองชนิดนะครับมีกลีบรองและกลีบดอกอย่างละ5กลีบ ดอกตัวผู้นะครับมีเกสรเรียงเป็นวง2วงวงละ5อันดอกตัวเมียมีรังไข่ก้านเกสรตัวเมียมี6แฉกดอกมีขนาดเล็กสีขาวแกมเหลืองมีกลิ่นหอมอ่อนๆออกเป็นช่อที่ซอกใบและปลายยอด ในช่อดอกเดียวกันนะครับจะมีดอกตัวผู้มากกว่าดอกตัวเมีย ดอกแต่ละช่อนะครับจะบานไม่พร้อมกันมีช่อดอกประมาณ 15-30 ช่อต่อต้นครับ แต่ละช่อนะครับจะมีดอกย่อย 70-120 ดอกแต่จะติดผลเพียง 8-14 ผลเท่านั้นครับ ผลนะครับก็จะเกิดจากช่อดอกเดียวกันจะสุกแก่ไม่พร้อมกันครับ ผลอ่อนจะมีสีเขียวนะครับเมื่อแก่จะเป็นสีเหลืองคล้ายลูกจันทร์ ผลมีลักษณะกลมรีเล็กน้อยผลมีขนาดปานกลางกว้างประมาณ 2-3 เซนติเมตรยาว 2.5-3.5 เซนติเมตรมี 3 พูนะครับแต่ละพูจะมี 1 เมล็ด และสุกแก่ผลจะปริแตก ผลสด 1 กิโลนะครับมีจำนวน 85-90 ผลครับ ส่วนในเมล็ดนะครับจะเป็นรูปรีเปลือกนอกสีดำข้างในเป็นสีขาวมีสารพิษครับเมล็ดกว้างประมาณ1เซนติเมตรยาวประมาณ2เซนติเมตรน้ำหนัก100เมล็ดประมาณ70กรัม เมล็ด1กิโลกรัมนะครับมีปริมาณ 1,300 ถึง 1,500 เมล็ด ส่วนสรรพคุณทางยาของเมล็ดนั้นสามารถแก้อาการปวดข้อ โรคผิวหนังและเป็นยาระบายอย่างแรงได้ครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาฟังกันต่อนะครับ คุณผู้ฟังครับถ้าจะพูดถึงในส่วนของความคุ้มทุนทางเศรษฐศาสตร์ของการปลูกสบู่ดำนะครับราคาเมล็ดสบู่ดำที่เหมาะสมสำหรับเกษตรกรที่ลงทุนปลูกสบู่ดำในประเทศไทยควรจะได้รับไม่ควรต่ำกว่ากิโลละ5บาทในกรณีกล้าพันธุ์ราคา3บาท ได้ผลผลิตไม่ต่ำกว่าไร่ละ800กิโลกรัมต่อปีและมีทุนการผลิตที่ 2,500 บาทต่อไร่ครับ และควรจะปรับราคาเมล็ดสบู่ดำสูงขึ้นหากมีต้นทุนการผลิตมากกว่า 2,500 บาทเพื่อความคุ้มทุนในการปลูกสบู่ดำนั่นเองครับ หากผู้ซื้อเมล็ดสบู่ดำต้องการราคาเมล็ดสบู่ดำที่ถูกกว่านี้ก็ต้องมีเทคโนโลยีการผลิตที่ให้ผลผลิตที่สูงกว่า800กิโลกรัมต่อไร่นั่นเองและมีต้นทุนในการผลิตที่ต่ำกว่า แต่อย่างไรก็ตามนะครับควรมีการวิเคราะห์แผนธุรกิจให้ชัดเจนว่าสบู่ดำเป็นพืชที่เหมาะสมที่จะส่งเสริมให้ปลูกในเชิงการค้าหรือไม่ครับหากจะทำการส่งเสริมเพื่อพัฒนาไปสู่ระดับอุตสาหกรรมจำเป็นต้องศึกษาต้นทุนการผลิตอย่างละเอียดเนื่องจากมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับต้นทุนผันแปรที่เพิ่มขึ้นอย่างเช่นค่าแรงงานในการเพาะปลูกการดูแลรักษา ตัดแต่งกิ่งให้น้ำปุ๋ยและค่าแรงในการเก็บเกี่ยวผลผลิตเป็นต้นครับ นอกจากนี้นะครับความคุ้มทุนทางเศรษฐศาสตร์ดังกล่าวนะครับ ส่วนกากเมล็ดสบู่ดำนะครับมีสารพิษตกค้างอยู่ซึ่งจะเป็นอันตรายต่อการใช้เป็นอาหารสัตว์และมีรายงานว่าต้นสบู่ดำเป็นแหล่งอาศัยของแมลงหวี่ขาวจำเป็นต้องระมัดระวังในการนำเข้าสายพันธุ์สบู่ดำจากต่างประเทศซึ่งในส่วนต่างๆเหล่านี้จะเป็นเรื่องที่สำคัญควรที่จะนำมาพิจารณาประกอบความคุ้มทุนทางเศรษฐศาสตร์ด้วยนะครับการเพิ่มผลผลิตต่อเมล็ดต่อไร่นะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกและเป็นการลดต้นทุนการผลิตเพื่อให้คุ้มทุนในการลงทุนนั่นเองครับ ทั้งในระดับเศรษฐกิจพอเพียงที่อาจจะขยายผลไปสู่การผลิตเชิงอุตสาหกรรมในอนาคต ดังนั้นนะครับวัตถุประสงค์หลักของการปรับปรุงพันธุ์สบู่ดำในอนาคต นั่นก็คือการยกระดับผลผลิตสบู่ดำให้สูงขึ้นนั่นเองและยังได้บอกไปว่างานวิจัยชิ้นนี้นะครับจะมุ่งเน้นในเรื่องของการนำประโยชน์จากวิตามินอีที่ได้จากการสกัดน้ำมันสบู่ดำมาใช้เป็นประโยชน์ การสกัดสบู่ วิตามินอีนะครับทำได้หลายวิธีด้วยกันนะครับอย่างเช่นการใช้ปฏิกิริยาเคมีการสกัดด้วยตัวทำละลายอินทรีย์เป็นต้นครับ ซึ่งต้องใช้ตัวทำละลายปริมาณที่สูงเกิดของเสียมากจากกระบวนการผลิตเสียค่าใช้จ่ายในการบำบัดของเสียจึงมีแนวคิดในการลดของเสียจากกระบวนการผลิตเพื่อใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพต่อไปครับก็ฟังครับเทคโนโลยีสะอาดเป็นกลยุทธ์ในการปรับปรุงผลิตภัณฑ์ บริการและกระบวนการอย่างต่อเนื่องเพื่อจัดการทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ ให้เปลี่ยนเป็นของเสียที่น้อยที่สุดและไม่มีเลยในหลักการของเทคโนโลยีสะอาดนั่นก็คือการลดมลพิษที่แหล่งกำเนิดครับ แบ่งได้เป็น2แนวทางใหญ่ๆนั่นก็คือการลดมลพิษ ที่เป็นแหล่งกำเนิดได้แก่การเปลี่ยนแปลงผลิตภัณฑ์การเปลี่ยนแปลงกระบวนการผลิตและการนำกลับมาใช้ใหม่เทคโนโลยีสะอาดจึงเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการสร้างการพัฒนาที่ยั่งยืนทำให้สามารถรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมควบคู่ไปกับการพัฒนาอุตสาหกรรมและก็อย่างนะครับเป็นการลดค่าใช้จ่ายในกระบวนการผลิตไปพร้อมๆกัน ส่วนในด้านประโยชน์ของเทคโนโลยีสะอาดนั้นก็คือ กระบวนการผลิตที่มีประสิทธิภาพและมีการนำวัสดุของเสียกลับมาใช้ใหม่การนำ พลังงานความร้อนเกินส่วนเกินนะครับหรือที่เหลือใช้กลับมาใช้ใหม่ลดของเสียจากกระบวนการผลิตและประหยัดค่าใช้จ่ายในการบำบัดของเสีย ลดค่าใช้จ่ายในกระบวนการผลิต เพราะใช้วัตถุดิบปริมาณที่น้อยลง แต่ประสิทธิภาพของกระบวนการผลิตได้สูงขึ้น เพิ่มผลการผลิตและเพิ่มคุณภาพของผลิตภัณฑ์ ประโยชน์พลังงานการนำเทคโนโลยีสะอาดมาประยุกต์ใช้ในกระบวนการสกัด โดยเทคนิคการ สกัด ด้วยของไหลนะครับ ที่เป็นสภาวะเหนือจุดวิกฤต ถูกนำมาประยุกต์ใช้ในด้านพลังงาน สิ่งแวดล้อม อาหาร ยาผลิตภัณฑ์ทางธรรมชาติ และอุตสาหกรรมเคมี จึงได้มีการนำเทคนิคนี้นะครับ ไปใช้ในงานวิจัยด้านอุตสาหกรรมอาหาร ผลิตภัณฑ์ทางธรรมชาติ งานวิจัยด้านสิ่งแวดล้อม งานวิจัยในด้านการสกัดกลิ่นหอมและสารธรรมชาติ สำหรับตอนนี้นะครับ เราพักกันก่อนสักครู่นะครับ ช่วงหน้าเรามาฟังกันต่อครับ กลับมาฟังกันต่อนะครับก็ฟังครับประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งที่มีการพัฒนาด้านอุตสาหกรรมอย่างรวดเร็วซึ่งส่วนใหญ่เป็นอุตสาหกรรมเกษตรสิ่งทออุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ในขณะเดียวกันนะครับการผลิตสินค้าในระดับ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาท้องถิ่นก็ได้รับการส่งเสริมและการตอบสนองจากประชาชนคนไทยและชาวต่างชาติเป็นอย่างมากผลิตภัณฑ์หลายประเภทโดยเฉพาะ ผลิตภัณฑ์เสริมวิตามินอีจะได้รับความสนใจและพัฒนาในเชิงพาณิชย์ ซึ่งวิตามินอีที่ใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตส่วนใหญ่จะนำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับซึ่งทำให้สูญเสียเงินตราต่างประเทศ สบู่ดำนะครับเป็นพืชน้ำมันและพืชพลังงานซึ่งโดยทั่วไปแล้วนะครับพืชน้ำมันที่มีวิตามินอีการศึกษาปริมาณวิตามินอีของสบู่ดำจะทำให้ทราบข้อมูลของชนิดและปริมาณโทโคฟีรอล เพื่อใช้ประเมินแนวทางการ ที่จะนำไปใช้ประโยชน์ร่วมกับความสามารถในการรักษาสภาพความเสถียรของน้ำมันสบู่ดำ โดยมุ่งเน้นการใช้เทคโนโลยีสะอาดในการสกัดนั่นเองครับ และจากการวิจัยในครั้งนี้นะครับทางคณะผู้ทำการวิจัยนะครับก็ได้มีการรวบรวมข้อมูลเอกสารงานวิจัยต่างๆและข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตที่เกี่ยวข้องกับสบู่ดำเพื่อนำข้อมูลมาประกอบในการเก็บรวบรวมตัวอย่างเมล็ดสบู่ดำสายพันธุ์ต่างๆในภาคสนามซึ่งจะสามารถแยกความแตกต่างของพันธุ์จากลักษณะ ผลได้เป็น3กลุ่มนะครับนั่นก็คือกลุ่มที่มีผลกลมกลุ่มที่มีผลกลมหรือผลยาวกว่าพวกแรกเล็กน้อยแต่มีเปลือกหนากว่าครับและกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มที่มีผลกลมแต่มีขนาดผลเล็กกว่า2กลุ่มแรกและจากผลการวิจัยต่างๆที่กล่าวมาก็จะพบความแตกต่างทางพันธุกรรม ในลักษณะการเกษตรและการให้ผลผลิตของสบู่ดำดังนี้ครับวิธีการสกัดแยกน้ำมันจากเมล็ดสบู่ดำนะครับที่นิยมทำกันมากนั่นก็คือวิธีการบีบอัด จะได้น้ำมันประมาณ 25-30% มีน้ำมันตกค้างในกาก 10-15% หรืออาจใช้เครื่องอัดแบบไฮดรอลิกนะครับหรือเครื่องอัดแบบสกรูจะได้น้ำมันประมาณการแยกด้วยวิธีนี้นะครับได้น้ำมันปริมาณที่มากหรือน้อยขึ้นอยู่กับแรงอัดที่ใช้นั่นเองครับหากใช้แรงอัดสูงนะครับก็จะได้น้ำมันที่มากแต่น้ำมันที่ได้จะมีคุณภาพที่ลดลงนะครับเนื่องจากความร้อนที่เกิดขึ้นจะไปเร่งปฏิกิริยาเคมีบางอย่างทำให้น้ำมันเสื่อมเสียได้เร็วขึ้น ดังนั้นนะครับการบีบอัดอาจทำได้2แบบนั่นก็คือการบีบอัดโดยใช้แรงดันสูงเพื่อให้ได้น้ำมันมากหรือการบีบอัดด้วยแรงดันต่ำนะครับก่อนแล้วจึงสกัดน้ำมันที่เหลือในกากต่อด้วยสารทำละลายครับ แต่ทางคณะผู้ทำการวิจัยนะครับ ก็ได้ศึกษาความแตกต่างของสบู่ดำในระดับ DNA 18 ตัวอย่างที่เก็บรวบรวมจากภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคใต้ซึ่งจะพบว่าสามารถแบ่งกลุ่มสบู่ดำทางพันธุกรรมได้ 5 กลุ่มด้วยกันโดยกลุ่มที่มีความแตกต่างไปจากกลุ่มอื่นนั่นก็คือสบู่ดำที่รวบรวมจากจังหวัดเชียงใหม่ ดังนั้นนะครับการจับคู่ผสมเพื่อสร้างความแปรปรวนทางพันธุกรรม สำหรับการคัดเลือกพันธุ์สบู่ดำให้ประสบผลสำเร็จในอนาคต จึงควรเป็น คู่ผสมที่มีความแตกต่างทางพันธุกรรมที่ได้มาจากต่างกลุ่มกันโดยการผสมพันธุ์ตามด้วยคัดเลือกรุ่นลูกนะครับช่วงนี้นะครับเราพักกันก่อนสักครู่นะครับ ก็ฟังครับมาถึงในช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับปัจจุบันนะครับสบู่ดำนะครับเป็นพืชน้ำมันที่นำมาใช้เป็นพลังงานทดแทนน้ำมันเชื้อเพลิงที่มีราคาแพงครับและสบู่ดำนะครับยังมีการนำมาใช้ประโยชน์อีกมากอย่างเช่นสบู่ดำทั้งลำต้นใบและผลใช้เป็นยาสมุนไพรรักษาโรคต่างๆได้แต่ต้องใช้ในปริมาณที่เหมาะสมลำต้นนะครับยังใช้ทำเป็นเยื่อกระดาษใบใช้เลี้ยงไหม และทำปุ๋ยหมักชีวภาพ และสบู่ดำนะครับยังประกอบไปด้วยกรดไขมันอิ่มตัวประมาณ 21% และกรดไขมันไม่อิ่มตัวประมาณ 78% สบู่ดำนะครับนำมาสกัดน้ำมันทั้งเมล็ดและเปลือกมีน้ำมันร้อยละ 34 ครับ และสกัดน้ำมันด้วยการแยกเมล็ดแยกเปลือกมีน้ำมันร้อยละ 54 ครับ ส่วนที่สำคัญนะครับสบู่ดำก็คือส่วนของเมล็ดครับ ซึ่งมีน้ำมันที่สามารถนำมาแปรรูปและผสมเป็นน้ำมันดีเซล ซึ่งจะเป็นไบโอดีเซลหรือใช้ทดแทนน้ำมันดีเซลกับเครื่องดีเซลได้ทุกประเภทและสามารถใช้น้ำมันที่สกัดจากเมล็ดโดยตรงกับเครื่องยนต์ทางด้านการเกษตรได้เป็นอย่างดีครับ แต่คุณประโยชน์ของสบู่ดำนะครับก็ไม่ได้มีเพียงแค่การสกัดและการใช้ประโยชน์จากน้ำมันที่ได้เท่านั้นครับเพราะสบู่ดำนะครับยังมีการนำไปใช้ประโยชน์ในอีกหลายๆด้าน อย่างเช่นนะครับการนำมาทำเป็นอาหารของคนครับ ก็จะเป็นส่วนของใบอ่อนหรือยอดอ่อนเมื่อนำไปนึ่งด้วยไอน้ำที่ร้อนนะครับแล้วสามารถนำมารับประทานได้อย่างปลอดภัยหรือเมล็ดสบู่ดำจากบางพื้นที่ของประเทศเม็กซิโกนะครับเมื่อนำมาต้มและคั่วด้วยความร้อนสามารถนำมารับประทานได้เช่นกันครับและประโยชน์อีกอย่างก็คือการใช้เป็นอาหารสัตว์เนื่องจากกากสบู่ดำนะครับมีคุณค่าทางอาหารสูงแต่ประกอบไปด้วยสารพิษมากมายฉะนั้นนะครับจึงต้องนำกากสบู่ดำมาผ่านกระบวนการกำจัดสารพิษก่อนนำมาเลี้ยงสัตว์โดยการใช้ความร้อนร่วมกับการสกัดด้วยสารเคมีหรือการหมักกากน้ำมันสบู่ดำด้วยเชื้อราหรือแม้กระทั่งเป็นยารักษาโรคในส่วนต่างๆของสบู่ดำก็สามารถนำมาใช้ได้เกือบทุกส่วนเลยทีเดียวครับดังนั้นนะครับเราจะเห็นประโยชน์มากมายของสบู่ดำนะครับที่เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับคุณผู้ฟังครับสัปดาห์หน้านะครับกระผมจะนำเรื่องราวผลงานวิจัยอะไรมาฝากคุณผู้ฟังคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังได้ในรายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ได้ทุกวันเสาร์หากผู้ฟังมีข้อเสนอแนะติชมรายการหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถเขียนจดหมายมายังรายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ตู้ปน1077ปตฟ.เกษตรศาสตร์กรุงเทพ10903หรือโทรสอบถามได้ที่ 02-561-1474 สำหรับวันนี้นะครับรายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ได้หมดเวลาลงแล้วครับแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ที่รักจริงๆหัวใจ